ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วเข้ามา ยกแข้งยกขา เฮฮาน้องพี่ มีชีวิตดีดีๆกับโยคะ on the wild side คำเตือน นักวิชาการที่ผันตัวมาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ เป็นมือใหม่ทางด้านโยคะ และเป็นผู้ที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมจริงๆ ท่วงท่าใดที่ดูติดขัด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เราจะได้ร่วมฝึกโยคะไปพร้อมๆกัน ด้วยรัก โยคะ on the wild side สวัสดีค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาขจัดอาการเมื่อยล้ากับรายการโยคะ on the wild side รายการที่นำเสนอท่าโยคะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต ที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะสำหรับในตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นตอนที่พิเศษมากๆเลย เพราะเรารวบรวมท่าโยคะที่ได้เคยนำเสนอจากสัตว์ที่มีเอกลักษณ์ทั้งท่วงท่าแล้วก็รูปลักษณ์นั่นเอง มารวบรวมให้ทุกท่านได้ฝึกฝนกัน เรียกว่าคัดเอาแบบเนื้อๆเน้นๆมาฝากกันนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปฝึกโยคะกันในวันนี้ เราก็จะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกันก่อนนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นเสื่อโยคะนะคะ พื้นสวยที่มีขนาดพอเหมาะกับสัดส่วนของแต่ละท่าน อีกอย่างหนึ่งก็จะสำคัญมากๆเลย นั่นก็คือชุดออกกำลังกายตัวเก่งนั่นเองนะคะ ที่ท่านใส่แล้วสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างกระฉับกระเฉง สำหรับการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็มีความปลอดภัยกับร่างกายนั้นนะเราจะต้องไม่หักโหม หรือว่าฟื้นร่างกายของเรามากจนเกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นการฝึกโยคะของเราในวันนี้ เราจะอยู่บนพื้นฐานของความพอดี ไม่ฝืนขีดจำกัดของร่างกายจนเกินไปจนเกิดอาการบาดเจ็บนั่นเองค่ะ และสำหรับผู้ที่ตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ยกตัวอย่างเช่น โรคที่เกี่ยวกับความดันโลหิตสูง โรคที่เกี่ยวกับโรคหัวใจ รวมถึงผู้ที่มีอาการวิงเวียนศีรษะ ควรจะฝึกอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ถ้าหากว่ากายพร้อมแล้ว ใจพร้อม เราไปลุยกันเลย let's go เรามาเริ่มต้นกันด้วยท่าโยคะพื้นฐานที่เน้นการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างง่าย ไม่ต้องอาศัยทักษะขั้นสูงใดๆ โดยท่าโยคะที่จะมาเลียนแบบท่าแรกนั้น ก็คือท่างูชูคอ หรือ Cobra Pose ต่อกันด้วยท่าของสัตว์เลี้ยงแสนรัก อย่างเจ้าสุนัขขนปุกปุย กับท่าสุนัขก้มหน้า Downward Dog ค่ะ มาต่อกันด้วยโยคะท่าแมวน้อยหลังโก่งหรือ Cat Pose และท่าวัวหลังแอ่นหรือ Cow Pose ทั้งสองท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อ ซึ่งเหมาะกับชาวออฟฟิศซินโดรมเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ ท่านกพิราบหรือ Pigeon Pose ท่านี้จะช่วยยืดหยุ่นกล้ามเนื้อช่วงล่างของเราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ มาเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกันต่อเลยค่ะ เพียงแค่กายร่างเป็นผีเสื้อสยายปีกออก ให้อยู่ในท่าผีเสื้อหรือ Butterfly Pose ค่ะ มาต่อกันด้วยโยคะท่าปลาหรือ Fish Pose ที่คล้ายกับปลากำลังกระโดดตีลังกาเหนือผิวน้ำท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาต่อกันด้วยท่ายืนของอูฐหรือ Camel Pose ท่านี้ช่วยบริหารกล้ามเนื้อแล้วยังสามารถกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายได้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากคุณเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราจะมาทำท่าโยคะที่เน้นการเคลื่อนไหวร่างกายกันต่อเลยค่ะกับการเลียนแบบท่าเกาะกิ่งไม้ของเจ้าแห่งเวหา ท่านกอินทรีหรือ Eagle Pose ค่ะ มาเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกันต่อเลยค่ะกับท่าการก้าวเดินของหมีในท่าหมีเดินหรือ Walking Bear ท่านี้แก้ปัญหาอาการออฟฟิศซินโดรมได้ดีเลยค่ะ และท่าสุดท้ายนั่นก็คือท่ากระต่ายน้อยหรือ Rabbit Pose ที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อกระดูกสันหลังได้เป็นอย่างดีแล้วยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อได้อีกเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับ Yoga on the Wild Side ได้ยืดเส้นยืดสายนะคะไปกับท่าทางของเจ้าเหล่าสัตว์หลากหลายชนิด คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าการเลียนแบบพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตใกล้ตัวเราแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างมนุษย์และธรรมชาติแล้วก็นำมาสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมดีๆที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ สำหรับในวันนี้เรายังมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะท่านใดที่ได้ทดลองทำท่าโยคะที่เราเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้อย่าลืมนำมาแชร์ใต้โพสต์นี้นะคะทางทีมงานจะมีของที่ระลึกให้กับผู้ที่ส่งภาพรวมถึงมียอดไลค์สูงที่สุดห้าท่านด้วยกันโดยรายชื่อจะประกาศในครั้งถัดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วกับรายการโยคะ on the Wild Side แต่คุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้ทางเพจ NSMThailand ที่นี่เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้มีภาพเบื้องหลังสุดฮาของเหล่านักแสดงมาฝากกันค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นตอนต้นว่าพวกเขาเป็นนักวิชาการที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมจริงๆ มาออกกำลังกายที่เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายไปด้วยกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่เมื่อมีโอกาสดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ